โอเค อันนี้จะมาอัปเดตต้น Pachypodium brevicaule ให้ดูนะครับ ที่เพาะเมล็ดไว้ สถานที่เลี้ยง ให้ดูมุมกว้างก่อน ก็คือแบบนี้เลยครับ อันนี้ผมเอามาโดนไฟ 100% แล้วนะครับ พองอกเสร็จก็เอาออกมาโดนไฟเลย ต้นจะได้ไม่ยืด ยังอยู่ครบทุกต้นครับที่งอก เพาะ 50 งอก 49 แล้วปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ 49 ต้นครับ <coughs> พอเขางอกมาแล้วเราก็ ค่อยๆปรับลดการรดน้ำลงครับ อันนี้ผมเหลือ น่าจะประมาณ 5-7 วัน เอาไป จุ่มน้ำทีหนึ่งครับ ก็คือจุ่มให้เขาดูดน้ำจากข้างล่างขึ้นมา อันนี้ใบจริงงอกแล้วก็เลยมาอัปเดตให้ดูครับ แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลย ไม่ได้ทำอะไร พอเขางอกแล้วจริงๆที่ผมดูก็คือ ตายยากนะครับ ถ้างอกนะ เน้นว่าอย่าแฉะก็พอ เพราะดูจากต้นพวกนี้แล้ว อันนี้ผมก็ปล่อยๆเลย นึกได้ก็ดินจับกระถางดูคือเบาแล้ว แล้วก็ แห้งแล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ก็จุ่มน้ำทีหนึ่ง โอเคครับ อันนี้อัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อนครับ